ว่ากันว่าช่วงพีคของนักฟุตบอลส่วนใหญ่มักจะมากันตอนที่อายุช่วงประมาณสัก ยี่สิบ กลางๆ ลากยาวถึงปลายๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักเตะที่กว่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาพีคที่สุดของตัวเอง อายุของพวกเขานั้นก็ล่วงเลยจนเกือบเข้าเลขสามแล้วเหมือนกัน แถมนักเตะประเภทนี้มีไม่น้อยด้วยนะครับ ดังคำกล่าวที่ว่าว่ายิ่งบ่มนานยิ่งอร่อย หรือขิงที่ยิ่งแก่ก็ยิ่งเผ็ด ดังนั้นวันนี้ทีมงาน FootballMax จึงขอพาทุกท่านไปดูกันว่าที่ผ่านมานั้นจะมีแข้งดังคนไหนบ้างที่มาพีคกันในช่วงปลายอาชีพ คนแรก อันเดรีย ปีโลถ้าจะพูดถึงนักเตะที่ยิ่งเก่งยิ่งเก๋าจะไปขาดชื่อของมิดฟิลด์สุดคลาสสิกอย่างอันเดรีย ปีโลได้อย่างไร จริงอยู่นะครับที่น้าแกประสบความสำเร็จมาตั้งแต่สมัยคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกกับมิลานสองครั้งในปี สองพันสาม กับ สองพันเจ็ด และแชมป์โลกปี สองพันหก กับอิตาลีอีกหนหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าปีโลจะยกระดับความคลาสสิกของตัวเองขึ้นไปอีกระดับหลังจากอายุเข้าสู่เลขสาม ปีโลย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสในวัย สามสิบสอง ปีเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่มิดฟิลด์เท้าช่างทองรายนี้จะพายูเว่กวาด trophy มากมายในช่วงห้าฤดูกาลที่ร่วมงานกันไหนจะลูกยิงปาเนงก้าที่สุดสวยงามหมดจดในยูโร สองพันสิบสอง ใส่โจฮาร์ทในเกมกับอังกฤษที่ยิ่งตอกย้ำความเหนือชั้นของมิดฟิลด์รายนี้เข้าไปอีก คนที่สอง อันโตนิโอ ดิ นาตาเล่อีกหนึ่งแข้งดังที่ดานมักกะโรนีส่งเข้าประกวดนะครับหัวหอกตำนานอูดิเนเซ่คืออีกหนึ่งนักเตะที่พิสูจน์กันให้เห็นชัดๆเลยว่ามาพีคเอาตอนแก่แม้เจ้าตัวจะอยู่กับอูดิเนเซ่มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสี่ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับดินาตาเล่ก็ไม่เคยยิงให้กับทีมได้เกิน ยี่สิบ ประตูเลยสักครั้งจนกระทั่งเข้าสู่ฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพในวัย สามสิบสอง กะรัตนะครับด้วยการซัดในเซเรียอาไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูและจากนั้นอีก สี่ ซีซั่นถัดมานะครับดินาตาเล่ก็ไม่เคยยิงต่ำกว่า ยี่สิบ ลูกอีกเลยแถมยังคว้าตำแหน่งดาวซัลโวมาได้อีก สอง สมัยและนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของอิตาลีในปี สองพันสิบ อีกด้วย โดยในช่วงปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด มีแค่โรนัลโดและเมสซี่เท่านั้นที่ยิงประตูในลีกได้มากกว่าเขา คนต่อมาลูก้า โทนี่เช่นเดียวกับสองรายชื่อก่อนนะครับดาวยิงร่างยักษ์รายนี้ก็เป็นนักเตะชาวอิตาลีเช่นเดียวกันและหากจะพูดถึงยอดกองหน้าช่วงยุคปลาย สองพัน มันก็ต้องเขาคนนี้นั่นแหละครับแต่ถึงอย่างนั้นลูก้า โทนี่ไม่เคยสัมผัสเวทีเซเรียอาเลยจนกระทั่งอายุ ยี่สิบสาม ปีและก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากนักในช่วงต้นอาชีพก็จะถูกเบรชชาต้นสังกัดณเวลานั้นขายให้กับปาเลโมในเซเรียบีในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ซึ่งนั่นคือจุดแจ้งเกิดของลูก้า โทนี่เลยก็ว่าได้นะครับพอดาวยิงรายนี้ระเบิดฟอร์มซัดไป สามสิบ ลูกพาปาเลโมเลื่อนชั้นสู่เซเรียอาได้สำเร็จและยังยิงอีก ยี่สิบ ลูกในซีซั่นถัดมาก่อนจะย้ายไปอยู่กับฟิออเรติน่าอีกหนึ่งฤดูกาลให้หลังในวัย ยี่สิบแปด ปี และยังไม่จบเท่านั้นนะครับลูก้า โทนี่ยังมีโอกาสได้ย้ายไปเล่นให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในอีก สอง ปีให้หลังเมื่ออายุได้ สามสิบ ปี และที่เยอรมันนี่เองนะครับที่ลูก้า โทนี่ทำสถิติยิงมากที่สุดในอาชีพของตัวเองโดยยิงไปถึง สามสิบเก้า ประตูจาก สี่สิบหก เกมในฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด แม้หลังจากนั้นฟอร์มของเขานั้นก็จะดู drop ลงจนกระทั่งอายุ สามสิบหก ปีโทนี่ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งกับเวโรนาหลังซัดไป ยี่สิบ ประตูในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ และ ยี่สิบสอง ประตูในซีซั่นถัดมา คนต่อมามาร์กอส เซนนาโค้ชมิดฟิลด์รายนี้เริ่มต้นอาชีพค้าแข้งได้อย่างจืดชืดนะครับด้วยการเล่นกับสโมสรในบราซิลบ้านเกิดก่อนจะได้มีโอกาสย้ายมาอยู่เวทียุโรปในลาลิก้ากับบียาร์เรอัลในปี สองพันสอง สองฤดูกาลแรกของเจ้าตัวกับเรือดำน้ำสีเหลืองนั้นถือได้ว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเลยนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นได้โอกาสลงสนามรวมกันเพียงแค่ ยี่สิบห้า นัดเท่านั้นซึ่งณตอนนั้นเจ้าตัวก็มีอายุปาเข้าไป ยี่สิบหก ปีแล้วถึงอย่างนั้นนะครับเซนน่าก็พยายามมาเรื่อยๆจนคว้าตำแหน่งตัวจริงมาครองได้สำเร็จพร้อมพาบียาร์เรอัลจบอันดับสามในลาลิก้าสเปนฤดูกาล สองพันสี่ สี่ถึงสองพันห้า และได้รับสัญชาติสเปนพร้อมถูกเรียกติดทีมชาติในปี สองพันหก ด้วยวัย ยี่สิบเก้า ปี เซนน่ามีข่าวหนักกับแมนยูไนเต็ดในปีนั้นนะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยังอยู่กับเจ้าเรือดำน้ำต่อไปในฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด และสร้างซีซั่นที่ดีที่สุดของตัวเองด้วยการพาบียาร์เรอัลจบอันดับสองในลีกพร้อมคว้าแชมป์ยุโรปกับทีมชาติสเปนและได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสเปนในปี สองพันแปด ด้วยวัย สามสิบสอง ปี คนต่อมาเจมี่ วาร์ดี้น้อยคนนักที่จะมีเส้นทางอาชีพที่น่าอัศจรรย์เหมือนดาวยิงตำนานจิ้งจอกสยามรายนี้ วาร์ดี้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพจากนอกลีกก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนได้มาอยู่กับฟลีตวูดทาวน์ทีมระดับลีกวันในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนจะโชว์ฟอร์มจนเลสเตอร์ยอมทุ่มเงินกว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดสำหรับผู้เล่นนอกลีกในฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แต่ถึงอย่างนั้นซีซั่นแรกของวาร์ดี้กับเลสเตอร์ก็ไม่ได้สวยงามนะครับเพราะเจ้าตัวนั้นยิงได้เพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นในศึกแชมเปี้ยนชิพก่อนที่ฤดูกาลถัดมาวาร์ดี้จะเริ่มฉายแววซัดไป สิบหก ประตูพาเลสเตอร์เลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จและก็เช่นเคยนะครับวาร์ดี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับลีกที่สูงกว่าโดยในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นั้นเจ้าตัวยิงได้เพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้นแต่ในฤดูกาลถัดมานะครับวาร์ดี้ในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็พาเลสเตอร์ซิตี้ทำในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนให้สำเร็จโดยการซัดไป ยี่สิบสี่ ประตูพร้อมพาจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้ราวกับปาฏิหาริย์จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับเจมี่ วาร์ดี้ยังคงอยู่กับเลสเตอร์แม้อายุจะล่วงเลยไปถึง สามสิบหก ปีแล้วก็ตามโดย หนึ่งร้อยสามสิบหก ประตูในพรีเมียร์ลีกกับจิ้งจอกสยามแม้จะยังไม่แขวนสตั๊ดแต่เจมี่ วาร์ดี้คือตำนานของเลสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนต่อมาโอลิเวอร์ เบียร์โฮฟใครจะไปคิดว่าชายผู้ซัดประตูให้กับทีมชาติเยอรมันไปถึง สามสิบเจ็ด ลูกจาก เจ็ดสิบ เกมจะมีช่วงชีวิตการค้าแข้งที่ล้มเหลวกับเขาด้วยนะครับเบียร์โฮฟคือนักเตะเยอรมันที่ล้มเหลวในบุนเดสลีกาอย่างสิ้นเชิงก่อนที่โอลิเวอร์ เบียร์โฮฟนั้นจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอายุพี่แกก็ปาเข้าไป ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับในช่วงที่ค้าแข้งอยู่กับอูดิเนเซ่และด้วย สอง ประตูตอนนัดชิงยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในฐานะตัวสำรองส่งผลให้ชื่อของเบียร์โฮฟนั้นโด่งดังยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าหลังจากยิงให้อูดิเนเซ่เป็นกอบเป็นกำเบียร์โฮฟก็ถูกมิลานทาบทามไปด้วยค่าตัวกว่า สิบสองจุดห้า ล้านยูโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนที่อายุ สามสิบ ปี และจบด้วยการคว้าแชมป์สคูเดโตในปีนั้นมาครองได้สำเร็จพร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเยอรมันในปีนั้นไปครองจากนั้นเบียร์โฮฟก็ย้ายทีมอีกหลายครั้งนะครับทั้งโมนาโกและปิดท้ายด้วยคิเอโวก่อนจะตัดสินใจเลิกเล่นในวัย สามสิบสี่ เกือบเกือบ สามสิบห้า ปีแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังอุตส่าห์ฝากแฮตทริกสุดท้ายในอาชีพไว้ให้กับคิเอโวอีกด้วย คนที่ เจ็ด มาโก มาเตรัซซี่มาเตรัซซี่ได้รับการยกย่องมากมายจากความสำเร็จทั้งกับสโมสรและทีมชาติแต่ไม่เคยติดทีมชาติเลยจนอายุปาเข้าไป ยี่สิบแปด ปีเช่นเดียวกันกับเบียร์โฮปเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพค้าแข้งไปกับสโมสรในดิวิชั่นล่างของอิตาลีนะครับรวมถึงการไปยืมตัวกับเอเวอร์ตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด อีกก่อนที่จะมางัดฟอร์มโหดกับเปรูจาในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงแต่พาให้เขาได้รับโอกาสติดธงทีมชาติอิตาลีครั้งแรกแต่นั่นยังเป็นจุดที่ทำให้มาเตรัซซี่ได้กลายมาเป็นนักเตะงูใหญ่อีกด้วยนะครับโดยตอนนั้นเขาก็มีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วมันน่าเหลือเชื่อมากนะครับที่มาเตรัซซี่ยังสามารถเล่นอยู่ในระดับสูงสุดไปได้อีกถึง สิบ ปี เขาคว้าแชมป์เซเรียอา ห้า สมัย โคปาอิตาเลีย สี่ สมัย ซุปเปอร์โคปาอีก สี่ สมัย นอกจากนั้นก็ได้มีแชมเปี้ยนส์ลีกสโมสรโลกรวมไปถึงแชมป์โลกปี สองพันหก กับอิตาลี มากันที่คนสุดท้ายนะครับคนที่ แปด ลูก้า โมดริชสำหรับโค้ชมิดฟิลด์โครแอตจากราชาชุดขาวรายนี้เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันให้มากมายเพราะเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วทั้งกับซาเกร็บสเปอร์และเรอัลมาดริดแม้ว่าเจ้าตัวจะสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้วนะครับแต่จนถึงตอนนี้เขายังพัฒนาขึ้นไปและโชว์ความสุดยอดออกมาแบบไม่หยุดหย่อนในวันนี้ที่อายุของลูก้า โมดริชนั้นล่วงเลยเข้ามาถึง สามสิบเจ็ด ปีแต่ถึงอย่างนั้นโมดริชก็ยังสามารถครองตำแหน่งตัวจริงของราชาชุดขาวไว้ได้อย่างดีเยี่ยมชนิดที่ว่าไม่มีใครมาทดแทนได้เลยทีเดียวเขาคว้าบัลลงดอร์ในปี สองพันสิบแปด ตอนอายุ สามสิบสาม ปีและแชมป์อีกมากมายนับไม่ถ้วนตลอด สิบเอ็ด ฤดูกาลกับเรอัลมาดริดถ้าจะบอกว่าโมดริชคือแข้งขิงแก่ที่ดุเด็ดเผ็ดมันที่สุดในเวลานี้ก็คงไม่ผิดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax